ต่อกันที่ความพยายามในการหาตัวผู้กระทำความผิดปล่อยคราบน้ำมันปล่อยซากน้ำมันลงทะเลที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ลอยมาเกยติดชายฝั่งสามอำเภอแล้วก็ได้รับผลกระทบนะครับล่าสุดในทางเจ้าหน้าที่เจ้าท่าที่จังหวัดภูเก็ตเองพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลจัดทำเป็นโมเดลนะครับเพื่อกำหนดทิศทางให้แคบลงพื้นที่ให้แคบลงเพื่อที่จะวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วก็หาตัวผู้กระทำความผิดนะครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังไปเจอว่าสัตว์ทะเลได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพของเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สนสามหัวแหลมอ่าวปอ ไปพบเต่าย่าอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นเองนะครับลำตัวนี่มีคราบน้ำมัน ภายหน้าขวาขาดและเจ้าหน้าที่ไลฟ์การ์ดบริเวณหัวสนามบินหาดไม้ขาว ก็ไปเจออีกตัวหนึ่งเป็นเต่ากระอายุประมาณสองปีลำตัวก็เจอคราบน้ำมันเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำความสะอาดและยังไม่หมดนะครับหาดกะรนไปเจอเต่าตะหนุอีกตัว อยู่ในช่วงวัยเด็กด้วยลำตัวก็มีคราบน้ำมันเต็มเลยนะครับมีทรายปกคลุมทั้งร่างกายไปจนถึงในปากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องพยายามช่วยทำความสะอาดนะครับแล้วก็ส่งไปยังศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากเพื่อทำการวินิจฉัยแล้วก็พิจารณาแผนการรักษากันต่อไปเนี่ยครับคราบน้ำมันเข้าไปถึงในปากเลยนะครับ ขณะที่ตอนนี้เจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วครับหลังพบคราบน้ำมันและก้อนน้ำมันดินที่อาจจะแปรสภาพมาจากน้ำมันดิบหรือน้ำมันเตาบริเวณชายหาดเขาหลักตำบลคึกคักอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาต่อเนื่องมาถึงชายหาดฝั่งตะวันตกของจังหวัดภูเก็ตจัดทำเป็นโมเดลสภาพอากาศทั้งกระแสลมกระแสน้ำคลื่นในห้วงเวลาที่คราบน้ำมันถูกซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็จำนวนเรือในเส้นทางที่คาดว่าจะมีการแล่นผ่านในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับรวมข้อมูลทั้งหมดส่งให้กับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนทำการตรวจสอบวิเคราะห์เพื่อตามคนกระทำความผิดมาลงโทษครับ
ที่มีการพูดคุยวันนี้ก็คงจะต้องมีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดที่ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูลเชิงลึกแล้วก็หลายๆเรื่องซึ่งยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับเพราะว่า พยานหลักฐานเนี่ยเราต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องมาพูดคุยกัน นะครับก็ อยากจะเอาคนที่ทำผิดจริงๆนะครับที่จะมาดำเนินตามกฎหมายให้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 ได้นะฮะเป็นความตั้งใจครับ
จากการตรวจสอบพบคราบน้ำมันวันแรกประมาณวันที่สามสิงหาคมที่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับถ้าดูจากกระแสน้ำกระแสลมการเคลื่อนที่ของลมตะวันตกเฉียงใต้ก็น่าจะย้อนไปได้ถึงเจ็ดวันก็มีการตรวจสอบจากระบบของเจ้าท่านะครับว่าเรือต่างประเทศในช่วงระหว่างนี้เนี่ยมันมีกี่ลำกันแน่ซึ่งศักยภาพของทางศูนย์เองเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ประมาณเก้าสิบไมล์ทะเลนะครับขณะที่เรดาร์วัดได้ประมาณหกสิบไมล์ครับดังนั้นเรือที่อยู่นอกเหนือจากเก้าสิบไมล์ทะเลเป็นเส้นทางการเดินเรือในน่านน้ำสากลและถือว่ามีจำนวนมากด้วยครับ